สวัสดีครับมาพบกับลุกขึ้นเร็วขึ้น ลุกขึ้นเร็ว เฮ้ย เฮ้ย เอา นี่จะเป็นพ่อพลายขุนศึกของเรานะครับ พ่อพลายตัวใหญ่ในทีมงานทองแท้ช้างบ้านทุ่งนะครับ อันนี้ก็มาเช็คโซ่เช็คช้างนะครับว่าเป็นยังไงเพราะว่าน้ำท่วมมาขึ้นนะ น้ำนะครับมาเต็มแล้วนะครับผม น้ำมาเต็มตรงที่ช้างเราผูกแล้วก็ต้องย้ายช้างขึ้นมานะครับ เมื่อวานก็ย้ายขุนศึกได้มาเชือกเดียวแล้วก็ย้ายตัวเล็กนะครับเข้ามาอยู่ตรงสูงๆหน่อยนะครับเปลี่ยนหลัก อันนี้ควานแจ็คจะมาย้ายอีกสี่เชือกนะครับส่วนพ่อใหญ่ขุนศึกก็ย้ายขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ที่ข้างบนนะครับกินหญ้า อย่างสบายนะครับผมส่วนพ่อใหญ่พลายขุนศึกของเรา นะครับ ใหญ่พลายขุนศึกก็ได้อยู่ที่สบายแล้วนะครับตอนนี้ไม่ เดี๋ยวก็จะค่อยมาเปลี่ยนนะครับวันหนึ่งเปลี่ยนสองครั้งครับเช้าอ้อยเที่ยงครับ เที่ยงแล้วก็เย็นนะครับผมให้กินน้ำนะครับผม ประมาณเก้าโมงแล้วก็ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ มาให้กินอาหาร กินน้ำนะครับ ถ้าอาหารก็จะให้กินเช้าเที่ยงเย็นนะ มาโยนอาหารครับ วันนี้พ่อใหญ่ก็ หุ่นดีสักหน่อยนะครับไม่ผอมนะครับอ้วนดี ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปช่องพลายทองแท้ ช้างบ้านทุ่งนะครับผม พ่อใหญ่พลายขุนศึกของเรา นะครับ ใหญ่นะครับรูปร่างใหญ่มากครับ ประมาณสามตันกว่าๆนะครับ ตันกว่าๆนะครับ พ่อใหญ่ หญ้ายังสบายเลยครับ ช้างเรามีทั้งหมดในทีมงานก็ห้าเชือกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับควานแจ็คด้วยนะครับเลี้ยงช้างคนเดียวห้าเชือกนะครับผม พ่อใหญ่เนี่ยอายุประมาณสามสิบกว่าๆนะครับเกือบจะสี่สิบนะครับผม ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับกำลังพอดีนะครับอายุก็สีสูสีประมาณควานควานแจ็คนะครับ อายุก็สูสีประมาณควานแจ็คนี่แหละครับ นะฝนก็เริ่มรินมาแล้วนะครับช่วงนี้ช่วงฝนฝนดินดินนะครับผม ช่วงฝนดินดินนะครับ เดี๋ยวควานแจ็คจะไปย้าย ตัวเล็กนะครับผม จะไปย้ายตัวเล็กอีกนะครับ ก็ให้ดูพ่อพลายขุนศึกไปก่อนนะครับตอนนี้โอ้งานะครับจางมากนะครับ ก็ได้ตัวมาจากเชียงใหม่นะครับผม เอามาจากเชียงใหม่นะครับช้างเชือกนี้ แล้วก็ย้ายมาอยู่จังหวัดตากนะครับแล้วก็ฟันแจ็คก็ไปเอามาที่จังหวัดตากนะครับ แล้วก็มาอยู่ด้วยกันมาประมาณสี่ปีแล้วนะครับมาอยู่ด้วยกันสี่ปีแล้วนะครับผมสำหรับช้างเชือกนี้พ่อพลายขุนศึกของเรานะครับเราก็ย้ายมาจากนู้นเมื่อวานนะครับช่วงเย็นๆมาคนเดียวครับหลังจากที่ควานแจ็คมาจากเอาช้างที่ชลบุรีนะเอ้ยที่ไอเชียงใหม่นะครับก็เลยมาย้ายช้างเชือกนี้เข้ามานะครับ <coughs> ตรงนี้ต้องลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าหน้าฝนตัดหญ้าเราก็ลำบากนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับกับช่องพลายทองแท้ช้างบ้านทุ่งไม่ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรยังไงเราก็ไลฟ์สดในท่านได้ช่องติดตามในช่อง YouTube นะครับของเราได้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ